ดีลค่าตัวแพงฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ปิดฉากลงแบบดุเดือดสุดๆ โดยมีการลงทุนระดับประวัติศาสตร์จากหลายสโมสร โดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่จัดหนักถึง สาม ดีลใหญ่รวดเดียว นี่คือสรุป ห้า การย้ายทีมที่แพงที่สุดของตลาดนี้ อันดับที่ ห้า นิก วอเทอร์มาเดอร์ ย้ายมานิวคาสเซิลยูไนเต็ด หกสิบเก้า ล้านปอนด์ หลังจากเสียอิซักให้ลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลไม่รอช้า และดึงวอเทอร์มาเดอร์มาจากสตุตการ์ดเข้ามาแทนทันที ดาวยิงเยอรมันวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ โดดเด่นทั้งความสูง การพักบอล และความนิ่งของหน้าเป้า ถือเป็นดีลที่จำเป็นเพื่อคงความแข็งแกร่งของทีมที่ลุ้นพื้นที่ยุโรปต่อไป อันดับที่ สี่ เบนจามินเชสโก ย้ายมา manchesterunited เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ปีศาจแดงปิดดีลสำคัญด้วยการคว้าตัวกองหน้าร่างยักษ์สไตล์ฮาแลนด์จากไลป์ซิก เชสโก้ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว พละกำลัง และการหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษ ยูไนเต็ดหวังให้เขาเป็นเครื่องจักรถล่มประตูคนใหม่ หลังทีมขาดความคมในแดนหน้าเป็นเวลานาน อันดับที่ สาม อูโกเอกิติเก้ ย้ายมา liverpool เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลยังคงเดินเครื่องอย่างจริงจัง และคว้าเอกิติเก้ดาวรุ่งจากฝรั่งเศสที่แจ้งเกิดกับแฟรงก์เฟิร์ตเข้ามาเสริมแนวรุก จุดเด่นคือร่างกายสูงใหญ่ คล่องตัว และเล่นได้หลายสไตล์ ทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในแผนการสร้างทีมใหม่ของหงส์แดง อันดับที่ สอง ฟลอเรียนเวียตย้ายมา liverpool หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ หนึ่งในดีลที่ดังที่สุดของตลาด เวียตเพลย์เมเกอร์ตัวเทพของเลเวอร์คูเซนย้ายมาแอนฟิลด์พร้อมความคาดหวังมหาศาล เขาคือหัวใจของการสร้างเกม วิสัยทัศน์ดีเยี่ยม และเป็นตัวแทนของยุคใหม่แดนกลางของลิเวอร์พูลที่ต้องการความสดใหม่ ความไดนามิก และความคิดสร้างสรรค์ อันดับที่ หนึ่ง อเล็กซานเดอร์ อิซัก ย้ายมา liverpool หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ดีลที่แพงที่สุดของซัมเมอร์ การคว้าตัวกองหน้าชาวสวีเดนจากนิวคาสเซิลคือการประกาศศักดาของลิเวอร์พูลแบบเต็มตัว อิซักมีทั้งความเร็ว ความคล่องตัว และสกิลการจบสกอร์แบบเฉียบคม เขาถูกวางให้เป็นหน้าเป้าคนใหม่ ที่จะนำทีมลุ้นป้องกันแชมป์ในฤดูกาลนี้แน่นอน ตลาดรอบนี้เปรียบเสมือนสงครามการเสริมทัพ โดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่ลงทุนกว่า สามร้อย ล้านปอนด์เพื่อ refresh ทีมครั้งใหญ่ ขณะที่แมนยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลก็เสริมจุดสำคัญเพื่อต่อสู้ในฤดูกาลใหม่ สุดท้ายการลงทุนมหาศาลเหล่านี้จะสร้างผลลัพธ์ในสนามที่คุ้มทุนหรือไม่ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก จะเป็นคำตอบ